นี้อาตมามีธรรมะมาฝาก เพื่อเป็นข้อคิดสะกิดเตือนใจ ฟังแล้วจิตใจจะได้ร่มเย็นเป็นสุข เข้าใจสัจธรรม เข้าใจความเป็นจริงของชีวิตมากยิ่งขึ้น คุณโยมเอ๋ย คนทุกคนที่เกิดมาเจอกัน เฮามีเวลาอยู่นำกันแค่ช่วงเวลาเดียว สั้นยาวเท่าใดบ่รู้ มันอยู่ที่ว่าเฮาเกิดมาเพื่อเป็นของขวัญ เป็นบทเรียน เป็นการลงโทษ หรือว่าเพื่อเป็นเจ้ากรรมนายเวรของกันและกัน อิหยังที่บ่สบายใจก็ให้หยุดคิดเด้อ อิหยังมันสิเกิดก็อย่าไปฝืนมันเอาไว้ อิหยังมันขัดตาก็ทำเป็นว่ามองบ่เห็นมันไป อิหยังที่ทุกข์ใจก็อย่าไปคิดมากกับมัน อิหยังที่ปวดหัวไกลโตก็ปล่อยผ่าน อิหยังที่เบิกบานเก็บไว้ ใจจะได้สุขสันต์ อิหยังที่ทุกข์ใจปล่อยไป อย่าไปยึดติดกับมัน อิหยังที่บ่สำคัญก็ลืมๆ มันไป จะได้บ่หนักใจเด้อ เป็นคนดี ความดีบ่มีวันจืดจาง อยู่ในที่มืดก็สว่าง อยู่ในที่รกร้างก็เด่น อยู่กลางแดดฮ้อนก็ร่มเย็น อยู่ในที่ที่บ่มีผู้ใดเห็นก็ยังเป็นคนดี เข้าใจคนจะได้บริวาร เข้าใจงานจะได้ผลสัมฤทธิ์ เข้าใจชีวิตจะได้มีความสุขเด้อ จงพอใจในสิ่งที่เฮามี พอดีในสิ่งที่เฮาเป็น จงเชื่อในสิ่งที่เฮาเห็น เพราะจะเฮ็ดให้เฮามีแต่ความสุข เหนื่อยเพราะงานบ่แม่นปัญหาใหญ่ เหนื่อยเพราะใจเรื่องใหญ่กว่า บนถนนชีวิตที่แสนยาวไกล ปลายทางอยู่ไสก็บ่รู้ ขอบคุณคำว่าร้าย ที่เฮ็ดให้ฮู้ว่าเฮายังมีดีให้คนอิจฉา ขอบคุณคำนินทา ที่เฮ็ดให้ฮู้ว่ายังมีคนสนใจในตัวเฮา ขอบคุณคำโกหก ที่เฮ็ดให้ฮู้ว่าผู้ใดปกปิดความจริง ขอบคุณคำเยินยอ ที่เฮ็ดให้ฮู้ว่าเฮาต้องหนักแน่นมั่นคง ขอบคุณข่าวลือ ที่เฮ็ดให้ฮู้ว่าผู้ใดคือเพื่อน เพราะเพื่อนแท้เท่านั้นที่จะเชื่อมั่นในตัวเฮา ขอบคุณคำร้ายๆ ที่เฮ็ดให้เฮาเข้าใจชีวิตมากยิ่งขึ้น ขอบคุณ